จากนั้นสองวันนี้เกือบสองพันเลยนะ วันละแปดร้อยแปดร้อยเลยนะ
อืม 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 ขาดทุนซุมื้อ
ขาดทุน หาเงินให้แต่ช่างเย็บบ่ ช่างตักบ่ทันใดเด้อช่างตัก
ค่า ให้แต่ค่าน้ำมันกับค่า
อ่าช่างตักกับช่างยะบ่ทันใด ค่าปูผากับบ่ทันมีค่าสร้างเด้
อืม
หาให้แต่ช่างเย็บ ช่างตัดบ่ทันใดเด้ช่างตัด ช่างปูก็แฮงหลายพ่อใหญ่ ปูสามสี่คนพุ่นเด้ บ่ทันพอค่าไฟอยู่ <laughs> ตัวกลางตัวกลาง เดี๋ยว พี่ก็คล่องแล้วนะอันนี้จะก็เริ่มคล่องแล้วดิ
เอานะ
แต่ก่อนเปิดแต่ YouTube ดู มันแล้วลีลาการพับห่อของเพิ่น วืบวืบ ไม่ต้องไปโค้งแล้วก็คิ้วนะคะ นี่ก็จะจับ ปึ๊บปึ๊บ นั่นล่ะ เร็วขนาด นางเฝ้าต้องคอย <laughs> วันนั้นว่าจะฝึกทำนะวันนั้น เดี๋ยวก็ไปคิ้วนี่ก่อน กลัวงานไม่ออก นี่ด้านหน้า ปึ๊บ อ๋อ สวย ใส่ได้สีเหลือง เหลืองทอง เหลืองทองอลาม ทำเร็วคนเจาะเจาะทันไหมเนี่ย ขึ้นขึ้นตัวก็ขึ้นไม่ทัน งามอยู่ดิไอ้งามอยู่ดิ ได้สีเหลืองทองกางเกงสีดำสีแดง วันละ จริงจังมากนะหน้าพี่เนี่ย <laughs> จริงจังในการแหย่รู จับปึ๊บสวย ได้บ่มีรุดแล้วบัดนี้ อืม มา จวดจ้า ต้องทำหมุดหงิดนะเนี่ย อารมณ์ไม่ยิน มา รูดครั้งเดียวได้ครึ่งตัวแล้วนะ โอ้รูดสองครั้ง สามครั้ง จบ หมดละ